ของหัวไหล่นะครับผมก็ชื่อมันก็จะเป็น Pike Push Up นะครับผม ก็วิธีเลยก็ให้เรา วางมือลงไปแบบนี้แล้วก็ให้เราโน้มตัวขึ้นแบบนี้นะครับผมมันจะเหมือนแบบวิดพื้นแหละแต่ว่าเราจะโน้มตัวขึ้นสูงๆนะครับผม แล้วก็ให้ทำการเราแบบวิดพื้นลงไปเลยนะครับ วิดลงไปแบบนี้นะครับผม นี่ช่วงเนี้ยถ้าแบบเนี้ย หัวไหล่มันจะทำงานแบบเต็มๆเลยนะครับผมมันจะทำงานรวมๆกันเลยนะครับผมโอเค ท่านี้ถ้าเกิดมือใหม่เนี่ย ก็ให้ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับผมเนี่ยแบบง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าแบบเรื่อยๆยากๆเนี่ยก็จะเอาเท้าขึ้นกับ พวกโต๊ะพวกเก้าอี้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำนะครับท่านี้เอา4เซต8ครั้งนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลย